สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องปุ้มปุ้ยอินดี้นะคะ วันนี้ วันนี้ปุ้ยจะมาพาตัดแต่ง ใบนะคะ ใบนี้เขาอยู่ กับต้น ประมาณ ห้าเดือนได้แล้วค่ะ เขาจะทิ้งใบแล้ว ใบเขาเริ่ม กิ่งเขาเริ่มเหี่ยวนะคะ เราจะมาตัด เขาออก เพื่อจะได้เพิ่มตาหน่อขึ้นมา มีด ที่ใช้ในการตัดนะคะ เป็นมีดคัตเตอร์ใหม่เลย ค่ะ ต้องใช้มีดที่สะอาดหน่อยนะคะ ดูใบของเขานะคะ โหราด่างเหลือง สวยมากเลยค่ะ เขาจะด่างสีทองนะคะ สีทองเหลืองสวยมากค่ะ ดู ความด่างของเขานะคะ ด่างได้ ขั้นเทพมากเลยค่ะ ด่างสวยมากๆ ด่างเทพมากๆเลยค่ะ ด่างได้ละเอียด เลยนะคะ ความด่างของน้องโหราด่าง เหลืองต้นนี้ ต้นนี้มีอายุ อายุของน้องโหราด่างนี่นะคะ หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปี หนึ่งปีจะมี ใบให้ประมาณ ที่ที่เลี้ยงมานะคะ มี หกถึงเจ็ดตาหน่อค่ะ ในต้นนี้นะคะ นี่กำลังตั้งท้องใหม่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นรอยน้องกำลังตั้งท้องนะคะ น้องกำลังตั้งท้องใหม่ ด่างทุกใบค่ะ ด่างทุกใบเลย ลำต้นใหญ่นะคะ ลำต้นใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลย จะตัดนะคะ ตัดที่มุมตรงนี้นะคะ จากลำต้นนะคะ ประมาณ ห้านิ้วค่ะ ประมาณห้านิ้วได้ มีดจะคมหน่อยนะคะ ตัดเฉือนครั้งเดียวเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีแค่รอยแผลตรงนี้แค่นิดเดียว แค่แค่รอยเดียวนะคะ เดี๋ยวพอเขา ทิ้งตรงนี้ก็เขาก็จะเหี่ยวลงไปเองค่ะ เหมือนเหมือนกับตัวนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีตาหน่อขึ้นมาตรงข้างๆตรงนี้ ดูลำต้นนะคะ ลำต้นก็ด่าง นี่ดูใบที่ตัดออกมานะคะ ใบที่ตัดก็สวยมาก สวัสดีค่ะ งั้นขอจบ